สมัยผมเด็กๆนะครับ เรามักจะได้ยินว่าอ่ะให้ยืนสงบนิ่งสักเวลาประมาณหนึ่งนาที คุณรู้ไหมว่าการสงบนิ่งเนี่ยมันสามารถจะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาตัวเราได้ ถ้าเกิดเราใช้มันเป็น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบการสวดมนต์หรือการร้องขอหรือการทำอะไรก็ตาม คุณทำสิ่งนั้นเสร็จใจคุณจะเริ่มเบา และเมื่อใจเบานั่นนะครับ เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการจะดึงดูดหรือ magnify ทุกอย่างเข้ามาในชีวิต โดยการที่ระลึกถึงสิ่งที่คุณอยากได้ ทริคคือให้เห็นว่าคุณได้สิ่งนั้นมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ใจเบาและหัวไม่มีความคิดใดๆที่วิ่งไปวิ่งมา มีแต่ความมั่นใจและก็ความสุขในการได้รับสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนามาอยู่ในมือ สิ่งนั้นถือว่าความสุขหรือเปล่า ลองดูนะครับ คอนเทนต์พิเศษไม่มีในช่องทั่วไป เพียงกดปุ่มสมัครสมาชิก คุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงคอร์สไลฟ์สดออนไลน์และคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น แล้วพบกันครับ